ไม่ค่อยลึกนี่มันลึกขนาดไหน
เออ ไปอีกไปอีก เก็บบัว เอาอันใหญ่ๆนะ ฝั่งนี้ไปบาสไปว่ายลงไปตรงกลางเลยค่ะคาเวียไปไกลๆคาเวียว่ายมาเก่งมาก activity วันนี้คืออะไรคะ เก็บบัว เอาว่ายมานางเงือกน้อยนางเงือกน้อย นางเงือกมาเก็บบัว ไหนดอกบัว
แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา
สมบัติด้วยไงก็เลยไม่พอ
เข้าข้างล่างไหมครับ แล้วก็เอานางรำมาข้างล่างแล้วสร้างมาไว้ข้างล่าง
ไปพี่บีม
สร้างมาไว้ข้างบันได
ไปเลย ถ้วยน้ำ
นางรำไว้ข้างล่างเหรอ
จาว่ารีบกลับมากรุงเทพเพราะสิ่งนี้ คุณราศีส่งเค้กนมสดมาให้ค่ะ นี่